ที่สุดของเพลงเพราะที่สุดของเพลงฮิต เฟรชเรดิโอ หนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ดห้า อำเภอจอมพระ
กับงานเพลงเพราะๆซึ้งๆหวานๆจากสอนสินชัย กับบทเพลงผัวเก่า เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ครับโดยมีกระผมสยิงสิงห์บางลำพูดำเนินรายการอยู่ในขณะนี้ชื่นชอบเพลงไหนก็ศูนย์ สี่ สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ เก้า สองครับพร้อมที่จะมอบงานเพลงเพราะๆที่ท่านชื่นชอบให้ได้รับฟังกันแล้วนะฮะไม่ว่างานเพลงที่ขอเข้ามาจะเป็นงานเพลงลูกทุ่งหมอลำหรือว่าลูกทุ่งเพื่อชีวิตนะครับกันตรึมต่างๆก็ศูนย์ สี่ สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ เก้า สองครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในช่วงเวลา ขณะนี้บ่ายสองถึงบ่ายสามโดยประมาณละอยู่กับกระผมตรงนี้ครับ อยากจะได้เฟอร์นิเจอร์เอาไว้ตกแต่งบ้านตกแต่งเรือนคนเราเนี่ยแหมพอสร้างบ้านสร้างเรือนสร้างหอขึ้นมาแล้วแล้วก็อันดับแรกที่มองหาก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องเฟอร์นิเจอร์จริงไหมอืมไม่ว่าจะเป็นตู้ไม้เตียงไม้ชุดโต๊ะ รับประทานอาหารชุดโต๊ะรับแขกผลิตจากวัสดุไม้ประดู่เกรดเอหรือว่าจะสั่งทำก็ได้นะครับหรือว่าหน่วยงานสำนักงานราชการอยากจะได้ชั้นวางเอกสารชุดโต๊ะโซฟาเนี่ยทั้งส่งแล้วก็ผ่อนบริการส่งถึงที่ก็ต้องดีเลยเพลินเฟอร์นิเจอร์เยื้องๆกับตรงหลีคาไม้จอมพระถามใครๆก็รู้จักครับ
ทุกวันยังคือ
มีปัญหาเรื่องดวงตากันบ้างหรือเปล่าแน่นอนเราแต่คนเราพออายุมากไปแล้วมองอะไรอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นักเรื่องดวงตาถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะบางครั้งการมองไม่เห็นก็อาจจะเกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์สองก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอายุที่มากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้น ดูแลและเอาใจใส่เรื่องดวงตากันด้วยมีปัญหาเรื่องดวงตาแต่ละครั้งต้องนี่เลยถนนสายจอมพระเมืองลิงกับแว่นตาเจ้านายยินดีแล้วก็เต็มใจรับใช้ท่านที่รักดวงตาแล้วก็อย่างเน้นคุณค่าต่อสายตาคุณด้วยบริการประทับใจกับความชัดเจนก็ต้องแว่นตาเจ้านายถนนสายจอมพระเมืองลิงเท่านั้นครับ บางครั้งความเสียใจในแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะไม่แสดงอาการด้วยการร้องไห้หรือว่าน้ำตาไหลออกมา แต่นี่ไม่ร้องไห้ไม่ใช่หมายเจ็บ บทเพลงจากต่ายอรทัยครับ
เจ็บแค่ไหนต้องยอมแค่ไหน ใคร เขาจึงแค่กัน ต้องเสียใจ ซ้ำๆกี่วัน คนหักกันเขาจึงแค่ใจ เหนื่อยรู้ไหมเมื่อใครเขาถามช้ำแล้วยังต้องอ่าน จนน้ำตาหมดแรงจะไหล หมดกับใจ ที่ไม่เคยพอ สุขชะนอ กับการหลายใจ ยังจะมีใครอีกใช่ไหมใจคอ คงไม่แคร์กันแล้วสินอ ทนอยู่เป็นต่อที่มีลมหายใจ ไม่ได้ร้องไห้ไม่มีน้ำตา ไม่ได้แปลว่าไม่เจ็บรู้ไหม เมื่อความเป็นเรามีเงาคนอื่น ได้แต่ฝึกกลืนก้อนความเสียใจ ไม่มีน้ำตา ต่อหน้าใคร เพราะรู้ว่าความหมายไม่มี ขอร้องเขา จะห้ามใครเขา ก็คนของเราใจดี เปิดประตูให้เขาเข้าฟรี ทุกทุกทีที่มีใครมาขอ สุขแท้หนอกับการหลายใจ ยังจะมีใครอีกใช่ไหมใจคอ คงไม่แคร์กันแล้วสินอ ทนอยู่เหมือนต่อที่มีลมหายใจ ไม่ได้ร้องไห้ไม่มีน้ำตา ไม่ได้แปลว่าไม่เจ็บรู้ไหม เมื่อความเป็นเรามีเงาคนอื่น ได้แต่ฝึกกลืนก้อนความเสียใจ ไม่มีน้ำตา ต่อหน้าใคร เพราะรู้ว่าความหมายไม่มี อยากถอนตัวจากความรักนี้ หัวใจ ก็กลัวน้ำตา